ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตีอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้มาในสภาพหน้าสดเพิ่งสระผมแล้วก็ใส่แว่นแบบนี้ก็คือเดี๋ยววันนี้ตีจะไปทำเลสิคคือนัดคุณหมอไว้เก้าโมงนะคะ ช่วงเช้าจะเป็นตรวจตาเนาะแล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นผ่า
ขึ้นถ้าหกร้อยเอียงอีกร้อยเจ็ดสิบห้านะคร่าวๆก็ถือว่าสั้นเยอะเอียงเยอะพอสมควรเลย
ยังเยอะยังเยอะ
ต้องลุ้น ใช่ต้องลุ้นนิดนึงโอเคอันนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตปิดไฟนิดนึงนะโอเคอันนี้เครื่องนี้เป็นเครื่องวัดความหนาของกระจกตา
โอเคได้
แล้วก็โรคในดวงตาของคนไข้นะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีแท่นสีฟ้าจุดสีแดงให้จ้องเดี๋ยวให้ขยับหน้าเข้ามานะครับอ่ะค้างแตะหน้าผากก้มชนต้องสีฟ้า เยี่ยมครับหนึ่งครับ สองครับ สามหลับตาได้หลับตาว่าเท่าไหร่คือค่านี้นะ อ่ะตาโตสองข้าง ไป เดี๋ยวเราประมวลผลสักครู่นะ
อันนี้คือเครื่องอะไรนะคะเคย
เครื่องเทอร์โปวัด ความคมกระจกตาแล้วก็นำค่าไปตั้งยิงเลเซอร์มันจะลิงก์กับห้องหมอนะครับ
ได้โอเค
ตาอย่างไรนะตาโตสุดๆตาโตดีนะสวยงาม หลับตาได้ดีนะ สุดตาโตกว้างๆดีฮะตาโตกว้างไว้ ดีฮะสวยงาม โอเคเอาหน้าออกได้
ก็ความรู้สึกหลังจากวัดก็คือแสบตามาก มันเป็นแบบเหมือนแสงฟ้าๆแดงๆแบบเต็มไปหมดแล้วทุกคน
ประมาณนี้นะ
ใช่
แต่บนไม่เห็นแล้ว
ใช่ไม่เห็นแล้ว
ก็คือว่าซ้ายดีกว่าขวาใช่ไหม
ใช่รู้สึกว่าข้างข้างนี้ดีกว่า
ของเราโอเคมาดีมากครับถอดแว่นเลยจ้ะ
อุ้ยแล้วถ้าถอดแว่นคือน่าจะแบบ
ใช่แต่เราจริงๆเราสั้นเยอะกว่านี้นะ
จริงเหรอ
จริงครับอ่ะอันนี้ดีกว่าเดิมไหม
ดีกว่าเดิมค่ะ
ดีกว่าเดิม
กลมๆสาม
อ่า สามเลยโอเค
สี่หกเก้า
โอเค นิ้วกับมือประสานกันแบบนี้ยื่นมาตรงๆมองผ่านช่องตรงกลางแบบนี้เลยครับ ก็คือซ้ายดีกว่าขวาใช่ไหม
ใช่
ซ้ายเป็นตาเด่นเอาไว้สำหรับมองไกลส่วนขวาเป็นตาด้อยเอาไว้สำหรับมองใกล้เขาเรียกตาเด่นตาด้อยเด่นกับด้อยเปิดสองตาก็จะช่วยกันแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงแป๊บนึงเดี๋ยวรอ หยอดยาขยายม่านตาโอเคเจนจ้าเรียบร้อยจ้า
ตอนนี้เราหยอดยาขยายม่านตาอยู่ ก็หลังจากนี้ไปก็คือจะมองเบลอร์แล้ว ทำไม
ทานข้าวหรือยังคะ ทานข้าวเช้าแล้ว เพราะว่าม่านตาจะขยายค่ะนิดนึงยาจะแค่ ช่วงระหว่างนี้ได้ทาน
ก็ตอนนี้หยอดยาขยายม่านตาไปแล้วนะทุกคนมันจะแบบแสบๆนิดนึง แล้วก็หลังจากหยอดประมาณนาทีสองนาทีก็ลุกเดินได้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าหลังจากเนี้ยอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะก็คือจะมองใกล้อ่ะแบบไม่ชัดแล้ว ตอนนี้มาหาอะไรกิน ก็เดี๋ยวรอประมาณถึงสิบเอ็ดโมงเนาะ แล้วก็เดินกลับไปตรวจ ตอนเนี้ยเริ่มแบบมองใกล้ไม่เห็นแล้วอะก็รู้สึกว่าแสงทุกอย่างมันจ้าไปหมดเลย ก็เดี๋ยวจะพักพักตาแบบหนึ่ง จะให้ดูว่าที่เนี่ยก็คือศูนย์เลสิคอยู่ชั้นสามใช่ปะก็คืออยู่ติดกับโซนร้านกาแฟแบบที่พักรับรองนะคะทุกคนซึ่งแบบว่าวิวดีมาก
ตรงนะคะ เดี๋ยวขอเอาน้ำวางตรงนี้วางข้างเดียวค่ะ ก็สรุปอันนี้เท่าที่ดูเนี่ยก็คือสามารถทำเลสิคได้นะคะ โดยปกติเลสิคจะใช้เวลาทำต่อครั้งประมาณ สิบ นาที เป็นการหยอดยาชาเนาะ เจ็บไหมไม่เจ็บ
โอเค
<laughs> แต่ว่าระหว่างที่ทำเนี่ยคนไข้จะต้องร่วมมือนิดนึงนะคะ ก็คือสามารถลืมตาทั้งสองข้าง แล้วก็มองตรงๆได้ โดยเฉพาะตอนเลเซอร์นะคะ เวลาที่เลเซอร์อ่ะมันจะเป็นหลักวินาทีเท่านั้นเองอะค่ะ ที่เราจะต้องจ้องไฟเขียวนิ่งๆจ้ะนะคะ
อืม
เวลาทำจะมีสองขั้นตอน ก็คือขั้นแรกจะเป็นแยกชั้นกระจกตา แล้วก็เลเซอร์ แล้วก็ปิดกลับเข้าไป แค่นี้ละค่ะ
ค่ะ
ข้างละสิบนาที
อ่า
อ่า หลังทำผลข้างเคียงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของตาแห้งค่ะ ตาแห้งเนี่ยส่วนใหญ่เฉลี่ยประมาณ สาม เดือน แต่ทีนี้หายแห้งช้าหรือว่าเร็วขึ้นอยู่กับสภาพตาก่อนทำด้วย ถ้าคนไข้แบบใส่คอนแทคเลนส์มาเป็น สิบ ปีนะคะ มีตาแห้งมาก่อนอย่างเงี้ย มันก็อาจจะแห้งมากแห้งนานได้ แต่ว่าถ้าเคสทั่วๆไปเนี่ยเฉลี่ยส่วนใหญ่ก็จะประมาณแบบ สาม เดือน เดือนแรกแห้งมากหน่อยแล้วค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือผลข้างเคียงเนาะเมื่อกี้เรื่องตาแห้งหนึ่ง อันที่สองคือในบางคนเนี่ยอาจจะมีแสงกระจายเวลากลางคืนได้ ถ้าเรามีเอียงด้วยเนี่ยก็คือเวลาที่เรายิงเลเซอร์เราจะจับแกนเอียง
ค่ะ
ถ้าเราหมอจับแกนเอียงปุ๊บคนไข้จ้องตรงมันจะยิ่งแม่นค่ะ โอเค
แล้วหลังเลสิคอะค่ะคุณหมอคือมันจะกลับมาสั้นหรือว่าเอียงอีกไหมคะ
อ่า ปกติทำไปแล้วเนี่ย ถ้า ถ้าจะกลับมาสั้นนะ มันจะมีอยู่ สองสาม กรณี อันที่หนึ่งก็คือคนไข้อายุน้อยมากๆเลย สายตายังไม่คงที่เรามาทำ อ่า อันที่สองก็คือคนไข้สายตาเยอะมากๆ เช่นเป็นพันบางทียังไม่ได้ทำมันก็ยังเพิ่มปีละนิดปีละนิดอยู่แล้วอะไรเงี้ย หรือว่าคนไข้ที่เอียงเยอะอะค่ะ พวกเนี้ยจะมีโอกาส แต่ว่าเวลาที่มันกลับมาสั้นมันจะไม่ได้กลับมาสั้นเท่าเดิมนะ อย่างเช่นเราสั้นห้าร้อยมันมักจะไม่ห้าร้อยอย่างเงี้ย มันอาจจะกลับมาสั้นร้อยหนึ่งอะไรประมาณนี้จะสั้นน้อยๆ
ลดลงใช้สายตาใช่ใช้คอมค่อนข้าง
ใช้คอม เออส่วนใหญ่ก็ใช้คอมทั้งนั้นอะ ก็ต้องพักสายตาบ่อยๆพักสายตาบ่อยๆค่ะ
เราต้องแบบว่าตัดเป็นแว่นกรองแสงไหมคะ
ตัวแว่น blue light เนี่ยคือตอนนี้ผลวิจัย blue light เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ว่ามันไม่ได้อันตรายนะตอนนี้ผลวิจัยยังไม่ได้ว่ามันอันตรายกับตาแต่ว่าทำให้เกิดอาการเมื่อยตาได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้คอมทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะใส่ไว้ก็อาจจะมีประโยชน์ในแง่ช่วยลดอาการเมื่อย
ค่ะ อ
อ่าไม่สบายืตาแต่ถามว่าไม่ใส่อันตรายไหมก็ไม่ได้อันตรายอ่าอันนี้ก็
ม
step ต่อไปก็เหลือรอม่านตาหุนะคะเราก็ทำช่วงบ่าย โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
Let's go.
เสร็จแล้วนะทุกคนเมื่อกี้เช็คอินโรงแรมแล้วแล้วก็ โรงแรมสวยมาก อันนี้ก็คือเป็นโรงแรมที่ co กับโรงพยาบาลพาไปดูในห้องนะคะ เออได้เป็นห้องแบบนี้เลย กว้างมาก ก็เมื่อกี้ติเข้าไปพบคุณหมอตรวจตาเรียบร้อยมาแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็คือมองชัดแบบแจ๋วมาก แล้วก็คุณหมออ่ะเอาคอนแทคเลนส์ที่ใส่เมื่อวานที่ตาเอาออกให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนเมื่อวานอ่ะตีกรอกตาค่อนข้างเยอะ ก็คือคุณหมอก็เลยใส่คอนแทคเลนส์ให้เพราะว่ากลัวแผลเคลื่อน ก็เดี๋ยวมีนัด follow up อีกทีอาทิตย์หนึ่งนะคะ ในช่วงระหว่างเนี้ยงดแต่งหน้าแต่ว่าหมอบอกว่าแบบเออทาเป็นครีมกันแดดอะไรเงี้ยได้ เวลาออกข้างนอกนะคะ ก็ควรที่จะใส่แว่นกันแดดด้วยเนาะไปพบรออีกอาทิตย์หนึ่งก็ค่อยมาพบคุณหมอเลย ฮัลโหลทุกคน ก็เมื่อกี้นะคะติเพิ่งกลับมาจาก follow up กับคุณหมอเนาะครบหนึ่งอาทิตย์ ก็นี่คุณหมอแจกน้องหมีมาด้วยนะคะ ก็อย่าลืมใส่แว่นกันแดดด้วยนะคะ เวลาออกไปข้างนอก วันนี้ไปที่ไปพบคุณหมอมาคุณหมอก็แจ้งว่าเตี่ยมีแบบเอออาการแบบตาแห้งนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าคุณหมอก็คือแบบว่าให้หยอดน้ำยา
Aha.
เออแบบกันตาแห้งเนาะ ก็ตีทำที่โรงพยาบาลไทยนครินทร์คุณหมอขนิษฐานะคะ ราคาทำเลสิกแค่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ก็คืออันเนี้ยที่โรงพยาบาลเขาแบบมีโปรโมชั่นแต่ละเดือนด้วยนะ ก็ลองไปดูกันได้เนาะ บางคนก็อาจจะได้ถูกหรือว่าได้แพงกว่านี้นะคะ คือสามารถติดต่อไปได้ที่เพจ Facebook ศูนย์เลสิกนะคะ หรือว่าโทรไปสอบถามก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ
Yes.
ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บาย